ไหนกันนะ อ้าว ข้าวไม่พอทำไงอ่ะฮะ แบ่งกัน แบ่งกันเหรอ ทำไงเนี่ย ปากไม่หายอีกเลย ฮะ ทำไมเดินพาลูกเดินมาหาข้าวเนี้ยเหรอ ไป แล้วรองเท้าไปไหนแล้วใดนั่นน่ะไม่ใส่รองเท้าอีกแล้ว ฮะรองเท้าหายไปไหนละยายให้รองเท้าเอาไปไว้ไหนล่ะ ฮะ อ้าว คาดไวแท้ละ หมด หกเกี้ยงเลย มันหมดแล้วไอ้เก้งมันหกหมดแล้ว มันได้กินแล้วหกหมดแล้ว หมดแล้วโบเบ้ลูก เฮ้ยด่างมันนี่ มันหกหมดแล้วไอ้เก้ง ครับตูดถุงหกไปเลย รถมาไอ้ด่างเดี๋ยวรถจะเหยียบเอาหกกลางถนนเลย รถมาไอ้เก้งรถมา โอ้ยด่างแย่งเขาหมด เสือทองแห้งเลย เก้ง รถมันจะเหยียบเอาลูก ด่าง หมดแล้วลูกโบเบ้แล้ว โบเบ้แล้ว ยัง ปากบวมนะมันก็ยังดุอีกนะ มันหมดแล้วลูกมันหมดแล้ว มันหมดแล้วมันหมดแล้วหมดแล้วดำ หมดแล้วนะเดี๋ยวค่อยกินใหม่ หมดแล้วลูก หมดแล้ว เดี๋ยวค่อยกินใหม่ค่อยกินใหม่